อย่าคิด อย่ามองคนอื่นในแง่ไม่ดี เขาจะดีจะชั่วก็เป็นเรื่องของเขา ต่างคนก็มีเวรกรรมเป็นของตนเอง ไม่ต้องไปสนใจใคร หากใครทำไม่ดี กฎแห่งกรรมจะลงโทษเขาเอง
นิทานเซนเรื่อง ศิษย์ที่หลงทาง ยังมีศิษย์เซนผู้หนึ่ง มีนิสัยเกียจคร้าน ทั้งยังชอบลักขโมยของผู้อื่น พฤติกรรมของเขาเป็นที่เอือมระอาของศิษย์เซนคนอื่นๆเป็นอย่างมาก จนกระทั่งเมื่อศิษย์เซนเจ้าปัญหาถูกจับได้ว่าลักขโมยอีกครั้ง บรรดาศิษย์คนอื่นๆจึงได้รวมตัวกันมาฟ้องร้องต่ออาจารย์เซนผ่านกุย โดยยื่นคำขาดว่าหากอาจารย์เซนไม่กำจัดศิษย์ผู้นี้ให้พ้นไปจากอารามโดยทันที เหล่าศิษย์ที่เหลือจะเป็นฝ่ายออกไปจากอารามเซนแห่งนี้แทน มิคาด เมื่อได้ทราบเรื่องราว อาจารย์เซนผ่านกุยกลับกล่าวกับทุกคนว่า พวกท่านล้วนเป็นผู้มีสติปัญญาสามารถแยกแยะได้ ว่าสิ่งใดถูกผิด สิ่งใดดีชั่ว หากพวกท่านพาตัวพ้นจากอารามเซนแห่งนี้ไป ล้วนไม่ก่อปัญหาภายนอก ทว่าศิษย์ผู้นี้ แม้แต่ถูกผิดเขายังมิอาจแยกแยะได้ หากเราไม่สอนเขาแล้ว ผู้ใดจะสอนเขา ดังนั้นเราจำเป็นต้องให้เขาอยู่ที่อารามแห่งนี้กับเรา ส่วนพวกท่าน หากว่ามีผู้ใดไม่พอใจ และตัดสินใจออกจากอารามนี้ไป ก็สุดแท้แต่เถิด เมื่อได้ยินดังนั้น ศิษย์เซนเจ้าปัญหา ได้แต่คุกเข่าลงกับพื้นด้วยความซาบซึ้งใจในจิตเมตตาของอาจารย์เซน และพยายามกลับตัวเป็นคนดีในที่สุด